อากาศดีครับวันนี้ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถไถนาอีสานซิ่งครับ วันนี้ก็มาเก็บงานครับ เมื่อวานนี้ลงผ่านสามแล้วก็ผ่านหกไปครับ วันนี้มาปั่นครับ ก็อยู่กับเจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู เหมือนเดิมครับ มาส่งงานปั่นครับวันนี้ ปั่นไปแล้วรอบหนึ่งครับ อันนี้รอบสองครับ เดี๋ยวตรวจดูโรตารี่หน่อยพี่น้อง โอ้โห เป็นยังไงมั่ง เจอดินแข็งเข้าไป โรตารี่ก็ อาร์ เอ็กซ์ สองเมตรยี่สิบเมตรครับ หน้างานวันนี้ครับ ปั่นไล่อ้อยพี่น้อง อันนี้จะปลูกใหม่ครับ ลงผ่านสามไปแล้วครับ ผ่านสามผ่านหก วันนี้ก็มาต่อด้วยโรตารี่ปั่นครับ เอ็ม หกศูนย์ รอบของโรตารี่ครับ หรือว่าเพา พี ที โอ ก็จะมีรอบเดียวพี่น้อง มีรอบเดียว ไม่เหมือนรุ่นใหม่ครับ อันนี้จะเป็นรอบเดียวครับ รุ่นใหม่ก็จะมี ห้าร้อยสี่สิบกับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ห้าร้อยสี่สิบกับเจ็ดร้อยเท่าไหร่เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าของ เอ็ม หกศูนย์ ก็จะมีรอบเดียวครับ ปั่นด้วยโลซีครับพี่น้อง รอบก็จะอยู่ประมาณ พันสามพันสี่พันห้าครับ บรรยากาศดีครับ ที่อื่นฝนตกครับแต่ที่ขอนแก่นนี่แค่รินริน ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ